สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ ช่องมัจฉาจอมป่วนนะครับ วันนี้เรามาเช็คสภาพหมายกันตอนกลางวัน น้ำไม่ขุ่นนะครับ นี่นะน้ำไม่ขุ่น เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกหนัก ก็เลยคิดว่าจะขุ่นนะไม่ขุ่นนะครับ ต้องรีบมาก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ดูสภาพหมายครับ ไอ้นี่นะครับที่ผมดำไปเรื่อยๆนะครับดำเข้าไปเข้าถึงนู่นนะ ครับ ที่มันหายใจกันจะไม่ทันกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูสภาพตรงนู้นนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมมาถึงหมายกันละ แต่วันนี้นะครับ มีการลงข่ายของ <coughs> น่าจะเป็นกระเหลี่ยงนะครับ ลงข่ายไว้นะครับ ขึงไว้ นี่นะครับ เป็นทุ่น ก็ไม่เป็นไรครับ ต่างคนต่างหากิน นะครับ ของเขาก็ยุงเขา แต่เราก็ต้องระวังข่ายนะครับ เดี๋ยวจะเคลื่อนมานิดนึง แล้ววันนี้นะครับ อุปกรณ์ก็มีปืน มีฟินนะครับ เหมือนเดิม น้ำลดลงเยอะเลยนะครับ จากฝั่ง ลดลงแต่ใสเหมือนเดิมนะครับ เพราะที่นี่ พวกรากไม้เยอะนะครับ อันนี้ก็ เคลียร์ครับ ใช้กระจกใช้ น้ำบ่อน้อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เกลี่ยนะครับ ให้ทั่ว แล้วเราก็จับแค่สาย นี่นะครับ พอเรา เอาน้ำลายใส่แล้วเนี่ย ห้ามนะครับ ห้ามใช้นิ้วถูอีกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะไปลบ ไอ้ยางของน้ำลายนะครับ <coughs> อุ้ย เป็นรอยอะไรเนี่ย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันใต้น้ำดีกว่า ลุยต่อเก็บปลาเสร็จแล้วครับ มุดอยู่ใต้ มุดอยู่ใต้ อันนี้ก็เป็นผลงานวันนี้นะครับ คืนนี้ที่มาดำกัน นี่นะครับ ได้กินได้แจกแล้วครับงานนี้ นะครับไซส์สวยครับ ผลงานคืนนี้ครับ โอเคนะครับวันนี้ไม่พลาดครับวันนี้ได้เยอะ นี่นะครับอุปกรณ์เราก็มีแค่ฟินกับปืนครับ มากกว่านี้ไม่ work ครับ เพราะว่ามันเป็น ไอ้นี่นะครับรากไม้นะครับไซส์ นี่ครับ น่าจะสัก4 โลได้หรือเปล่า 4-5 โลนะ น่าจะมีนะครับ โอเคครับถือว่าประสบความสำเร็จวันนี้ นี่เขามาดูกันนะครับเขาดักข่ายไว้แต่ปลาไม่ติดเพราะว่ามันโดนบ่อยนะโดนทุกปี มันรู้ดีนะครับ นี่คือผลงานคืนนี้นะครับในการดำยิงปลานะครับ ก็ใกล้จะ ฝนจะมากันแล้วนะครับตอนนี้ Maesot ก็เลยต้องรีบไปดำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นแล้วเนี่ยจะดำยากแล้วก็ อดดำเพราะว่าน้ำขุ่นนะครับตามหลักเหตุผลแล้วก็จะอดนะครับตอนนี้ก็เลยยิง ค่อนข้างที่จะเป็นไซส์ที่สวยนะครับยิงยากบ้างนะครับง่ายบ้างหลบอยู่ในซอกหินในรูหินนะครับก็ สารแนไปงัดยิงเขาจนได้ครับก็ดำบ่อยๆก็จะรู้นะครับเหลี่ยมมุมต่างๆว่าปลาจะหลบอยู่ยังไงนะครับชอบแบบไหนนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกัน นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับ